สวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลา จะพามาดูรถเวฟร้อยสิบไอเปลี่ยนไมค์ดิจิตอลอ่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะอันนี้คือเวฟร้อยสิบไอนะก็คือไมค์เดิมมันจะเป็นอย่างนี้ ไมค์ดิจิตอลก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการติดตั้งก่อนแล้วกันติดตั้งก็คือ ถอดหน้ากากออกมาเปลี่ยนไม่มีอะไรทุกอย่างตำแหน่งเดิมหมด ครับระบบสายไฟเนี่ยก็มันจะมีแจ็ค แจ็คแถมให้อย่างนี้นะก็คือแจ็คนี่ก็เสียบไปเลยนะแจ็คเสียบไปแล้วเนี่ยตำแหน่งแรกก็ไปที่สวิตช์กุญแจนะครับไปที่สวิตช์กุญแจตรงนี้ตำแหน่งที่สองก็เป็นสายดินสายดินก็มาหนีบที่คอย อย่างนี้เลยนะตำแหน่งที่สามสีฟ้าอันนี้สำคัญมากอันนี้เป็นไมค์วัดรอบนะวัดรอบเครื่องนะครับสีฟ้านะอยู่ตรงนี้นะ นี่รอบสัญญาณเครื่องนะครับก็ตอนนี้จะมีชุดรีเลย์ให้เรียบร้อยแล้วก็เซนอาสายน้ำมันนะครับสายน้ำมันเนี่ยมันต่อได้สองจุดก็คือจะมาต่อที่ ที่ตำแหน่งตำแหน่งใต้เครื่องตรงนี้ก็ได้นะตำแหน่งเดียวกับ สายสีเหลืองสายสัญญาณที่มาจากใต้เบาะตรงนี้ก็ได้ แต่ของผมเนี่ยก็ผมลัดขั้นตอนเลยนะ อ่ามันจะมีแจ็คไหนแจ็คมันอยู่ไหน อ่ามันจะมีแจ็คอย่างนี้ให้ แจ็คแปลงอย่างเงี้ยมันจะมีแจ็คแปลงอย่างเงี้ยแถมให้ตรงนี้แต่ว่าผมลัดขั้นตอนเลยผมไปเข้าที่ตำแหน่งเดิม นะเนี่ยสายสีเหลืองเนี่ยผมไปเข้าที่ตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับมาแล้วก็หลายคนถามว่าอ่าเดี๋ยวติดเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่ามันติดยังไงนะมันมีอะไรบ้าง นี่นะ ก็ อย่างแรกก็จะมีเกณฑ์น้ำมันนะครับก็จะมีวัดรอบแล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นตัว ตัวความเร็วนะแล้วก็จะมีนาฬิกานะครับ จะมีนาฬิกานะ นะแล้วก็จะมีสัญญาณไฟเกียร์นะครับสัญญาณไฟเกียร์ตรงนี้ก็ใช้เหมือนเดิมทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วกันนะ นี่พอสตาร์ทเครื่องอย่างแรกนี่คืออ่าไมล์วัดรอบนะเดี๋ยวดูไมล์วัดรอบก็ค่อนข้างแม่นนะไมล์วัดรอบเนี่ย โอเคอย่างที่สองก็คืออ่า เกจวัดน้ำมันเกจวัดน้ำมันนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะบางทีมีเยอะมั่งมีน้อยมั่งอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับแล้วก็มาเป็นนาฬิกานะนาฬิกาก็จะตั้งเวลาได้นะครับไอ้ตัวนี้ตัวเลขเดี๋ยวล้อหมุนเนี่ยตัวเลขก็จะขึ้นส่วนตัวนี้เนี่ยระบบไฟทุกอย่างนี่ใช้เป็นตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะครับไม่มีไม่มีอะไรบิดเพี้ยนนะ อ่าไฟสูงไฟต่ำทุกอย่างใช้เหมือนเดิมใช้ใช้เป็นหลอดไฟเดิมทุกอย่างนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับไฟเลี้ยวไฟซ้ายขวาแตรเหมือนเดิม นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการอ่าตั้ง ตั้งนาฬิกาก่อนแล้วกันนะจะมาสอนหลายคนถามวิธีการตั้งนาฬิกานะ ตั้งนาฬิกาก่อนเลยนะครับ อ่าปุ่มเนี่ยมันจะมีขึ้นอยู่สามจุดนะมันจะมีใช้ใช้สั้นก็คือเป็นเป็นไมล์วัดกิโลนะครับแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยเป็นตัวจับ format ให้เป็นศูนย์กิโลได้ตัวนี้นะแล้วก็ที่สามก็จะเป็นปุ่มตัวนี้ตัวนี้ก่อนปุ่มตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นโหมดของการเปลี่ยนสีหน้าจอนะนะครับใครอยากเปลี่ยนสีเนี่ยก็ให้เลื่อนมาที่ตำแหน่งของตัวนี้นะนี่ บี แอล นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีกดค้างไว้นะครับกดค้างไว้อ่ะสีแรกจะเป็นสีฟ้าสีที่สองก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีที่สามก็จะเป็นสี สีแดงนะ สีที่สี่ก็จะเป็น สีม่วงนะ สีที่ห้าก็จะเป็นสี เอ่อเขียว สีที่หกก็จะเป็นสี อะไรฟ้ากลับมาฟ้าเหรออ่าฟ้านะ แล้วก็ไปสีเหลืองนะครับ แล้วก็ กลับมาได้เป็นสีเดิมแล้วแหละโอเคนะครับประมาณหก เจ็ด เจ็ด แปดสีประมาณนี้นะครับวิธีการตั้งนาฬิกาให้ไปตัวที่ไททันนะเป็นตัวนี้แล้วก็ให้กดค้างครับ อ่ากดค้างปั๊บนาฬิกาตัวเลขสิบสองเนี่ยมันจะกระพริบนะแล้วก็เลือกเลยเราจะตั้งกี่เวลานะเป็นเป็นเป็นนาฬิกานะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามนะเดี๋ยวผมจะตั้งเป็นเป็นสิบห้านาฬิกานะครับ อ่ะสิบห้านาฬิกา กดค้างไว้ อ่ะตัวเลขก็จะมาที่ เวลาของเอ่อนาทีจะกระพริบนะแล้วก็ตั้งไปเลยตอนนี้ก็ประมาณสิบนาทีแล้วก็ตั้งไปเลยสิบนาที โอเคแค่นี้ครับแล้วก็กดค้างไว้ อ่ะทีนี้เวลาก็บันทึกเรียบร้อยครับไม่มี โอเคทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเนี่ยติดทุกอย่างราคาพันกว่าบาทนะครับพร้อมติดตั้งนะครับมาโอเคขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องของ FLAT Channel แล้วกันมีอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ไมค์นี้ก็อยู่ที่ประมาณ รวมไมค์อย่างเดียวในประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับรวมติดตั้งก็พันกว่าบาทนะครับโอเคฝากติดตามช่างแฟลตยะลาด้วยนะครับ สวัสดี